ชุดปะยางนะครับ อันนี้เป็นชุดปะยางรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์หรือว่าจักรยานก็ตามนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะเป็นผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ เขาซื้อมาใช้แล้วเขาก็ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ ผมคงไม่สามารถที่จะรีวิวตอนปะยางได้นะครับ 1 ก็คือยางรถผมไม่ได้รั่ว 2 คือนะครับ ถ้าผมใช้งานไปมันก็เท่ากับไออุปกรณ์นี้จะถูกใช้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาแนะนำเฉยๆก็พอนะครับผม ตัวนี้เป็น Pro Tyre ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องยางนั่นเองเนาะชื่อแบรนด์เขานะครับ 8 pieces Tyre repair kit นะครับ 8 ชิ้น อุปกรณ์ 8 ชิ้นสำหรับซ่อมแซมยางนะครับ ในรูปก็จะเป็นยางรถยนต์ที่โดนตะปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาตัวปะนี้ใส่เข้าไป ซึ่งไอตัวปะยางแบบนี้นะครับ จะถูกเรียกกันเป็นภาษาปากทั่วๆไปนะครับ ในประเทศไทยว่าปะแบบยัดเดือยนะครับ บางที่ก็จะเรียกว่าปะแบบตัวหนอนแทงหนอนแบบนี้นะครับผมเขาจะบอกเป็น quality products นะครับสินค้ามีคุณภาพ ตัวของอุปกรณ์นะครับ จะประกอบไปด้วยก้านกระทุ้งแทงนะครับสำหรับเคลียร์อันนี้นะครับสำหรับเคลียร์ตัวยาง เวลามันมีตะปูมีอะไรพวกนี้มันต้องงัดออกก่อนใช่ไหมงัดออกเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับในการยัดไอตัวก้านพวกนี้เข้าไป ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นก้านสำหรับงัดตะปู หรือว่าตัววัสดุที่ไปตำทำให้ยางรั่วนะครับ งัดออกก็เป็นก้านเหล็กแบบนี้ มีน้ำยาคล้ายๆเป็นกาวนะเขาบอก rubber cement คือเป็นตัวทำละลายยางนั่นเองเนาะถ้าเทียบแล้วก็คือเหมือนเป็นน้ำยาประสานเนื้อยาง หรือจะเรียกว่ากาวก็ได้นะครับ แล้วก็จะสุดท้ายก็จะเป็นตัวใยเหมือนเป็นใยผ้าหรือว่าใยอะไรสักอย่างนะครับ ที่อาบไปด้วยน้ำยาที่คล้ายๆเป็นยางสีแดง ซึ่งเขาทำออกมาเนี่ยให้เราเห็นชัดเจนว่านี่คือส่วนที่ใช้ปะเข้าไปนะครับ ส่วนสีดำจะเป็นยางรถนะครับยางล้อรถมันก็ดำอยู่แล้วนะไม่มียางล้อสีแบบส้มชมพูอะไรอย่างนี้หรอกเขาก็เลยต้องทำมาให้มันมีความแตกต่างกันของส่วนที่จะปะเข้าไปเพิ่มใหม่กับผิวยางเดิมนะครับเขาบอกว่า ideal for on and off roaders นะครับก็คือสำหรับรถที่ใช้งานทั้งบนถนนและนอกถนน home machines ก็คือเป็นเครื่องจักรที่ใช้งานในบ้าน เช่นเครื่องตัดหญ้าหรือว่ารถรากต่างๆนะรถรากหรือว่าใช้งานนะครับสำหรับรถยนต์แล้วก็รถที่บรรทุกไม่หนักมาก อย่างเช่นรถกระบะรถเก๋งรถอะไรพวกนี้นะครับไม่เหมาะกับรถบรรทุกนะครับอันนี้มันก็น่าจะเวอร์วังอลังการเกินไป ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดนะครับเขาบอกว่ามี T-handle plucker ก็คือตัวอุดนะ T-handle reamer คือตัวทะลวงนะครับ แล้วก็ tie glue คือกาว 12 cc นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กก็คือตัวอุดสีแดงๆตะเกียนะครับ ขนาด 4 นิ้วหรือว่า 10 เซน100 มิลนะครับจำนวน 5 แท่งด้วยกันวิธีใช้งานคือ งัดของที่มันติดตำอยู่ออกก่อนนะครับ งัดเสร็จปุ๊บก็เอา reamer นะครับทะลวงหมุนหมุนหมุนจากนั้นก็เอาน้ำยาทาที่แท่งสีแดงๆนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปใน อะไรอ่ะ สอดเข้าไปในใช้คีมดึงก็ได้นะครับ ถ้ามัน งัดไม่ออกเนาะแล้วก็เอาตัว แท่งสอดเข้าไปในรู แล้วก็จิ้มหมุนหมุนหมุนเข้าไปนะมีวิธีใช้งานแบบ แป๊บหนึ่งครับแล้วที่เหลือก็ตัดด้วยกรรไกรหรือมีด เราลองมาแกะข้างในดูแล้วกันเนาะนะครับ รีวิวแบบ <laughs> ไม่ใช้งานจริง เพราะว่ารถผมมันไม่ได้รั่วนะครับ ไม่รู้จะ ทำยังไง <laughs> รีวิวยังไงใช้ยังไงนะ อยู่ดีๆ ไปทำให้มันรั่วแล้วมารีวิวมันก็ไม่ใช่นะ อย่างที่บอกนะครับว่าของบางอย่างเนี่ยในช่องผมไม่สามารถจะใช้ได้จริง ๆ นะครับ เขาส่งมาให้นี่เป็นสบู่เป็นอะไรเงี้ย ผมจะใช้ยังไงอะแล้วส่งคืนเขาอย่างเงี้ยเหรอ มันคงไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวก้านก็จะเป็นพลาสติกไนลอนเสริมใยแก้วนะเก็บตะเข็บมาไม่ค่อยดีหรอกเพราะมันเป็นของใช้งานไม่ได้ใช่ของสะสมนะครับแล้วเราจะเห็นว่า เวลาเรา grip เข้าไปในมือเนี่ยนะครับ มันจะมีร่องนิ้วเพื่อช่วยประคองนะครับด้านบนแบบนี้แล้วก็ออกแรงบิด ซึ่งออกแบบมาได้จับถนัดประมาณหนึ่งเลยนะก็อันนี้จะอ้วนๆหน่อยอันนี้จะเว้าๆมันอยู่ที่การหล่อแหละเนาะเบ้าหล่ออะไรพวกนี้แต่ตะเข็บนี้ก็เจ็บมือใช้ได้อยู่เนาะ ส่วนปลายนะครับของ plucker ก็คือตัวอุดจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น reamer หรือว่าตัวทะลวงนะครับ เราจะเห็นว่า reamer เนี่ยเขาจะมีลักษณะคือแหลมกว่าตรงปลายนะแหลมเลย เนี่ยใช้ทิ่มโอ้ เหมือนเป็นอาวุธได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับ ซึ่งเขาทำเกลียวออกมาเพื่อช่วยทะลวงรูที่ถูกตำนะครับ อาจจะขยายรูขึ้นหรือว่าทำให้มันสะอาดขึ้นนะครับ ไม่คมนะฮะนี้นะครับเป็นเกลียวเฉยๆ จิ้มเข้าไปปุ๊บก็หมุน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 แล้วดึงเข้าดึงออกนะครับ ที่ผมเคยเห็นช่างเขาทำตอนไปปะล้อรถนะครับ เขาก็ใช้แบบนี้แหละ ดึงทะลวง พอทะลวงเสร็จหลังจากดึงตะปูหรือว่าตัวสกรูที่ตำล้อรถออกแล้วนะครับ เขาใช้คีมดึงบ้างบางทีก็ใช้ไอตัวงัดงัดนะครับ พอทะลวงเสร็จปุ๊บ <coughs> เขาก็จะเอา น้ำยากับไอ้แท่งเหมือนไอ้นี้เลยนะ เนื้อแท่งเลยนะ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นใยอยู่ข้างในนะครับ เหมือนเป็นเชือกหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็อาบน้ำยาอาบยางมาเป็นยางส้มๆอย่างนี้อันนี้เขาติดเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นไปจับนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เขาก็จะเปิดออกมาอย่างนี้ แล้วก็ลอกออกมาเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวอะ ดูดิ ติดนิ้วผมเลยนะ เหนียวเหนียว เป็นยาง ลอกออกมาแล้วดึงออกมา จากนั้นก็ แหย่ลงไปในรูนี้นะครับใส่เข้าไปแหย่เข้าไปแหย่ปุ๊บมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้มันจะอยู่อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เอาน้ำยาบีบแล้วทา ทาเลยชโลมละเลง มันจะเริ่มละลายนะครับ มันจะทำลายไอ้พื้นผิวที่เหนียวเหนียวแบบนี้นะ ให้มัน เหลวตอนตัว จากนั้นเขาก็พออยู่อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับอยู่อย่างนี้ปุ๊บนะ นึกออกเนาะ เป็นรูใช่ไหมเราก็แทงเข้าไปในรูครับแทงเข้าไป แล้วก็ยัดเข้าไปบิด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 แล้วเขาก็จะดึงออกมานะครับ ขยับออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นแท่งที่ถูกติดอยู่ข้างใน แบบนี้ พอติดอยู่ข้างในคาข้างในปุ๊บน้ำยามันจะละลายตัวเนี้ย อุดรูไว้นะครับ แล้วมันจะมีส่วนที่เกินเขาก็ใช้มีดกรรไกรหรืออะไรตัดออก หรือว่าบางทีไม่ต้องตัดออกเยอะก็ได้ วิ่งไปเดี๋ยวมันก็หลุดก็สึกออกไปเองนะครับถ้าแทงเข้าไปลึกๆนะมันก็จะพองขยายตัวอุดรูไม่ให้ลมรั่วออกมานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสำหรับใครที่ไม่ได้ไปที่ร้านปะยางนะครับทำเองก็ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันเผื่อว่า จะติดรถไว้นะครับ นี่ปะได้ 5 รูเลยนะ 5 ครั้งเลยนะครับ ใครจะซวย รั่วทีเดียว 5 รูนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือชุดปะยางแบบ ทำเองที่บ้านก็ได้ หรือว่าร้านเขาก็ใช้แบบนี้ อันนี้เป็นสแตนเลสหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเป็นเหล็กโครมไม่แน่ใจนะครับผม เราเจอกันใหม่ episode หน้านะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อยู่ใน playlist Hand Tool และ Maintenance บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.